ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับหมายน้ำผึ้งป่านะครับ วันนี้ก็ มีภารกิจ นะครับมาขีดยา ทายาก็เลยมาเจอผึ้งนะครับเจอไว้สองสามวันนั่นแหละครับแต่ยังไม่ ไม่แล้วงานนะครับก็เลยยังไม่ได้ตีนะครับวันนี้ก็ หลังจากขีดยาเสร็จแล้วก็ จะไปตีผึ้งจากลังหนึ่งนะครับ ก็เห็นอยู่สองลังนะครับแต่ไม่รู้อีกลังหนึ่งจะทันไหมนะครับตอนนี้ก็ บ่ายแล้วนะครับภาพอาจจะย้อนแสงนิด หลังก็สวยๆอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวอ่อนหรือจะมีน้ำไหมเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ชมบรรยากาศก่อนนะครับภูเขา ภาพวิวสวยๆนะครับ อันนี้ลูกมือนะครับลูกมือปลายย่ามไปก่อน ทำครบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งอยู่ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่า หลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมี เวลาออกหาผึ้งนะครับผึ้งก็ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ดูวิวสวยๆนะครับผมก็มองกล้องไม่ชัดเลยนะครับ ไม่ตามตาด้วยนะครับเมื่อเช้านี้ ไม่ดีดตานะครับตาเข่งฟางนะครับนี่ครับแม่ผึ้งตอมดอกยานี่ครับเลยไปเห็นรังนะครับ นี่นะครับดอกยาอีแตนนะครับแม่ผึ้งตอมอยู่นี่ ครับตอนนี้ตอมไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่ามันบ่ายแล้วนะครับตอนเช้าถึงจะตอมเยอะนะครับ ดอกยาอีแตนในป่ามันครับ นี่ตัวหนึ่งครับตอนนี้ตอมห่างๆอยู่นะครับตัวผึ้ง นี่ ดอกยาอีแตนนะครับพร้อมด้วย มีดอกสวองด้วยนะครับต้นไม้ใหญ่ดอกสวอง นู่นครับรังผึ้งอยู่ต้นมะค่านู่นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรังครับรังนี้ต้องตีถอยหน่อยนึง นี่นะครับรังผึ้งเห็นไกลๆอยู่นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวลองไปรุ่นดูครับว่าจะมีน้ำไหมนะครับ รังผึ้งนะครับต้นมะค่านะครับ ก็ต้องใช้ถอย หลายตัวอยู่นะครับ รังก็ ฟองงามๆอยู่นะครับ รุ่นว่าจะมีน้ำมี รังอ่อนไหมหรือว่าจะเป็นรังแก่หรือผึ้งจะหลอกก็ยังไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปรุ่นกันด้านบนครับตีทอยสักครู่นึง
อืม นี่หกเราจะขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ ได้ กำลังจะขึ้นขึ้น รังตีทองตอนนี้ ไม่จะเป็นลูก แดกอยู่นะตอนนี้ ว่าสุกแล้วก็ รังผึ้งรังสี เรามาดูกันมาดู การที่กัน พยายามตีทองเข้าไป ข้างในข้างเหลือง อ่า ตีทองตี นี่ก็เป็น ที่ขีด ข้างในที่เหลืองสวยมาก มีแบบด้วย ข้างใน ตีทอง ในใช้เหลือง ของลูก
นี่ครับขึ้นมาเกือบถึงแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ อีกนิดนึงนะครับ หลังก็ไม่รู้ว่าอ่อนหรือเกแหละตอนนี้ครับอ่ะควรไป ควรไปโดนผึ้งแล้วนะครับ แตกแล้วครับ โอ้เห็นชายรังขาวๆอยู่ โอ้เดี๋ยวอ่อนเต็มแผ่นแล้ววะนี่ครับ โอ้ควร อย่างมากตัวอ่อนนะครับ สวยอยู่นะครับที่เปิดออกเห็นนะ นะครับ โอเคครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ หาที่ตั้งกล้องตรงไหนได้เนาะงานนี้ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เห็นชัดไหมเอ่ยนี่ ตัวอ่อน สวยๆอยู่นะครับ พยายามยกกิ่งไม้ไม่ให้บังนะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับนะ ยังมีอีกรังหนึ่งอีกต้นหนึ่งมีแต่หนามเขียวไม่รู้จะไปขึ้นทันไหมวันนี้นะครับ ในใจก็อยากจะไปขึ้นวันนี้นะครับแต่ว่าคอยดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ อืมครับน้ำหวานอยู่ท้ายรังนะครับ โอ้โห น้ำหวานทำสองก้อนนะครับ รังก็ได้อยู่นะครับน้ำหวานปิดตานะครับหวานปิดตา เออผมจะหาที่ตั้งกล้องให้ชมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่รู้จะเห็นไหมนะผมจะตั้ง ศูนย์จุดห้า นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะยาม ไปบังนี่ ล้างอ่อนพอได้ครับสักโลสองโลนะครับ ยังไงก็ต้องขอล้างด้วยนะครับอย่าว่ากันนะครับ หวานก็พอได้อยู่นะครับ มีอยู่สองก้อนเออน้อยๆก้อนหนึ่ง ไม่ทราบว่าเห็นชัดไหมนะครับนี่ก้อนน้อยนะครับ อันนี้ก้อนใหญ่นะครับ นี่ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่นะครับ โอเคครับแป๊บนึงครับ ได้ระดับนี้นะครับนะ อืม หวานสวยๆครับโอ้โห แจ่มเลยแจ่มเลย ดูด้านเดียวนะครับเนี่ย สวยๆครับ โอ้นานๆทีได้ขึ้นเนาะพึ่งครับ เงื้องะเงื้องะใหญ่เลย แล้วล้างจะขาดนะครับ ว้าว โอ้ยามก็ยามเนาะ อืม เหมือนกันโอ้ด้านหนึ่งเป็นหวาน เป็นเหลียงครับ ผมว่ามันทำให้เกิดนี่ ด้านหนึ่งเป็นน้ำหวานอีกด้านหนึ่งเป็นลังนะครับ เอองานเข่าเลยงานหยุ่งเลยงานนี้ อืม เอากวนกวนกวน ตัวอ่อนติดลังเลย เอ้ย ตัวอ่อนติดน้ำหวาน ปาดยาก แป๊บนึงครับขอเก็บครบก่อน วันจะถึง ด้านนี้มันเกลี้ยงแต่ด้านนี้นะครับ มันหลวงก็ส่วนนี้ ของเทเป็นน้ำหวาน สวยอยู่โอเค ร้อน หนึ่งเงอะละงะมดเลยนานๆได้ขึ้นผึ่งครับ ห่างหายมาตั้งแต่เดือนห้าครับ อืม อ่า อันนี้เป็นผึ่งเดือนแปดนะครับหวานผึ่งเดือนแปดนะครับ มีดอกหญ้าดาวกระจายแล้วก็ดอก สวงด้วยนะครับ ใครสนใจน้ำผึ้งก้อนนี้ก็ทัก แชทสอบถามได้เลยนะครับ นี่ครับ ใครสนใจน้ำผึ้งก้อนนี้ก็ทักแชทสอบถามได้เลยนะครับทาง เฟซบุ๊ก หมายน้ำผึ้งป่านะครับ ประมาณน่าจะสองโลนะครับ จัดส่งให้แบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับน้ำผึ้งเดือนแปดนะครับดอกสวงแล้วก็ ดอกยาอีแตนนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวฝาดที่ก้อนนึงน้อยๆนะครับเพิ่มให้ อ้าวเชือก พันขาที่เชือก จ๋าอย่าพันขาสัน เดี๋ยวซบพยายามเถอะ ขอหอยได้นิดนึง อืมตัวหาของก็ไม่เห็นเลย ลีลาอยู่นี่เลย รังก็ขอนะครับเด้อ ว่ากันนะครับ มีน้ำหวานก้อนน้อยอยู่นี่อีก อืม อ๋อด้านหนึ่งเป็นรังด้านหนึ่งเป็นน้ำหวาน อะไรเว้ยงาน ฟองด้านหนึ่งเป็นน้ำหวานด้านหนึ่งเป็นรัง เดี๋ยวรังจะหลุด สรุปน้ำหวานก้อนนี้ไม่เอาไปนะครับเด้อก้อนน้อยๆฝั่งนี้เป็นน้ำหวานแต่ฝั่งนี้เป็นตัวอ่อนนะครับฝั่งนี้ด้านเป็นตัวอ่อน แล้วปล่อยไว้เขา กินซะก่อนจะไปนะครับ โอ้ มันมันเอาไม่ได้นะครับมันปนตัวอ่อนด้านหนึ่ง โอเคครับไปลงต้นไม้ครับเดี๋ยวไปดูผลงานด้านล่างอีกตัว มีเวลาจะพาไปขึ้นอีกลังหนึ่งครับหนามเขียว มาต่อกันลังที่สองครับ นี่ครับรังผึ้งอยู่ในพุ่มหนามเขียวนะครับ อากาศอาจจะมืดๆสักหน่อยนะครับนี่ รังนี้ก็จะต้องตีทอยเหมือนกันนะครับ ตีทอยแต่งหนามเขียวนะครับ หนามมหึมาเลยแหละหนาม ครับ โคตรหนามเลยว่างั้นเถอะนะ รังก็สวยๆอยู่นะครับหัวน้ำก็เปล่งๆอยู่ โอ้อากาศก็ไม่อำนวยเท่าไรนะครับ แสงอาจจะไม่แจ้งนะครับ ปั๊บแล้วปั๊บอีกมันก็ได้ขนาดนี้นะครับ ครับรังผึ้ง ขอตีถอยติดแต่งน้ำแป๊บนึงครับเดี๋ยวถึงรังแล้วจะถ่ายให้ชมนะครับ โอเคครับผม ครับนี่คือรังที่สองนะครับขึ้นมาถึงแล้วครับนี่ โอ้อยู่ใต้เลือหนามนะครับรังแก่แล้วนะครับรังแบบ ดำแล้วนะครับถ้าเอาก็ได้ใช้รังนิดนิดหน่อยๆนะครับ น้ำหวานก็ก้อนไม่ใหญ่นะครับ ปิดตานิดๆนะครับน้ำหวาน ดูน้ำหวานใกล้ๆครับ ก้อนไม่ใหญ่นะครับโอ้ แต่ว่า ขึ้นมาแล้วไงก็ต้องเหงานะครับรังถ้าจะเอาก็ได้ริมนี่นะครับข้างกลาง แก่หมดแล้วนะครับ โอเคครับแป๊บนึงไม่รู้จะตั้งกล้องได้ไหมนะครับ รังที่สองนะครับ นี่ครับผลงานรังที่สองนะครับ รังที่สองไม่ได้ถ่ายนะครับเนี่ยในน้ำ มีพอกิโลแล้วว่าครับมันเริ่มฟอแล้วนะครับ ก็รังเก๋แล้วก็เลยได้ใช้รังนิดนึงนะครับรังที่สอง ติดหนามครับเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ติดหนามอยู่เลยไม่ได้ถ่ายน้ำพอได้นิดนึงครับ ก็ออกสีแดงๆแต่อาจจะเหลวหน่อยนึงนะครับน้ำหนาฝนนะครับวันนี้สองลังนะครับ ครับสองลังนะครับลังที่สองได้หน่อยเดียวครับ ลังแรกก็ได้น้ำหลายอยู่นะครับสองโลอาจจะถึงนะครับน้ำใสเข้มๆออกสายเข้มๆแดงๆแต่ลังนี้แก่อาจจะเป็นสีแดงๆหน่อยนึงนะครับ โอเคครับผมวันนี้สองลังนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับถ้าพี่น้องโชคดีครับมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผม จากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ